ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ออกไปทานข้าวเที่ยงข้างนอกนะครับ ก็ไป สำโรงทาบนะครับ ไปทานสำโรงทาบ เมื่อเช้าก็ไม่ทานข้าวเช้าครับเมื่อเช้าจะทาน นมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตนะครับช่วงเที่ยงก็ต้องทานข้าวนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะไปกิน ข้าวมันไก่ เขาขายดีมั้งครับเขาหมดเขาบอกว่าหมดนะฮะก็เลย ได้ข้าวขาหมู แต่ผมไม่ได้นั่งทานที่ร้านนะครับเพราะว่ากลัว กลัวโควิดเนาะ ร้านเขามันร้านคนเข้าออกเยอะผมก็ใส่กล่อง มาทานที่สำนักงานนะครับ ขวามือนี่จะเป็นตึกที่พักผมนะครับเนี่ย สำโรงทาบนะครับบ้านหนองแล้ง ผมก็เลย ให้เขาใส่กล่องให้นะครับเพื่อจะมาทานที่ทำงานเนาะ ไม่ต้องไปนั่งมันมันคนเข้าคนออกเรามันมันอันตรายเนาะมัน คนเข้าออกเข้าออกเยอะอะครับช่วงนี้โควิดมันก็ไม่ได้ว่าลาไปจากเรา เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็เลยให้เขาใส่กล่อง ก็เลย แต่ไม่รู้ข้าวอ่าข้าวขาหมูเขารสชาติเป็นไงนะ ร้านเนี้ย แต่เขาก็ร้านใหญ่แหละคนเข้าออกเยอะ แล้วก็ซื้อขนมครกนะครับขนมครกเจ้านี้รู้สึกว่าผ่านนะครับอร่อยมากผมเคยซื้อแล้ว ยี่สิบบาทก็ซื้อมาสองกล่อง อาจจะไปฝาก พ่อคลังกล่องนึงเพราะเขาก็เคยเลี้ยงข้าวเราเนาะ กินของเขาฝ่ายเดียวมันก็ไม่ไม่ค่อยดีอ่ะ เขาให้เรากินเราก็แบ่งปันเขากินบ้าง ประมาณนี้นะครับมันก็ มันก็จะคบกันได้เนาะ ถ้ากินแต่ของเขาฝ่ายเดียวเป็นผู้รับฝ่ายเดียวมันมันก็ไม่ดีครับ พอผมออกมาต้องรีบกลับเข้าสำนักงานนะครับเพราะว่า ผู้สูงอายุไม่รู้เขาจะมา ลงทะเบียนตอนไหนอย่างเงี้ยครับอย่างเมื่อเช้า ผมไปตรวจรับงานนะครับไปตรวจรับงานงาน รางระบายน้ำนะครับหมู่แปดบ้านอาวุธเนาะก็จะมีผู้สูงอายุเขามาลงทะเบียนผู้ ขอรับขอลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอย่างเงี้ยผมไม่อยู่อย่างเงี้ยเขาก็มานั่งรอนะครับเพราะว่า อย่างคนอื่นเจ้าหน้าที่คนอื่นมันไม่ใช่งานเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็ เขาก็ต้อนรับแหละแต่ในในบางอย่างมันต้องคีย์เข้าในระบบสารสนเทศอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันจะมีรหัสผ่านของเจ้าหน้าที่ท่านนั้นคนนั้นโดยตรงเลยที่รับผิดชอบนะครับแล้วเขาก็จะไม่สามารถคีย์ให้เราได้แต่เขาก็สามารถ รับลงทะเบียนให้ได้แหละแต่จะชัวร์ที่สุดก็ต้องรอเจ้าของงานกลับมา พอผมตรวจรับงานเสร็จก็กลับเข้าสำนักงานก็มีผู้สูงอายุมารอรับลงทะเบียนนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นักทรัพยากรบุคคลเขาก็ต้อนรับให้อยู่ครับก็คือ ให้ผู้สูงอายุเขียนแบบ ลงในแบบฟอร์ม ลงในแบบฟอร์มนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องคีย์เข้าระบบอยู่ดีครับเพราะว่าใช้บัตรประชาชนเขาสแกนเข้าระบบ สารสนเทศ เพื่อมันจะลิงก์ไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เขาก็จะลิงก์ไปที่กรมบัญชีกลางในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะครับ การใช้เครื่องอ่านบัตรความผิดพลาดมันก็จะไม่มี นะครับเพราะว่า มันจะดูดฐานระบบฐานข้อมูลจาก ซิปอ่าชิป <laughs> ชิปการ์ดนะครับที่ที่เป็นเหลืองๆอยู่ในบัตรประชาชนนะครับมันก็จะดึงดูดข้อมูลจากตรงนั้น อ่า อย่างเราคีย์อย่างเราคีย์ข้อมูลด้วยมือเนี่ยหรือว่าเราเขียนด้วยมือ เอ่อเราพิมพ์ข้อมูลเข้าไป เอ่อด้วยมือเข้าไปในระบบเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดได้ กรณีวันเกิดวันเดือนปีเกิดกรณีหมายเลขสิบสามหลักเขาผิดอย่างเงี้ย พอถึงกำหนดจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะครับระบบก็จะรีเจ็คนะครับก็คือข้อมูลไม่ถูกต้อง เขาก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับเพราะว่าข้อมูลมันผิด การสะกดชื่อนามสกุลผิดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ หมายเลขสิบสามหลักผิดตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะปฏิเสธการจ่ายเงินเนาะ พอหนึ่งปีผ่านไปครบกำหนดที่เขาจะได้รับเบี้ยยังชีพเขาก็ ถามว่าได้รับไหมครับก็ได้รับนั่นแหละครับเพราะว่าอปทจะสำรองจ่ายให้ก่อนนะครับเงินเงินงบประมาณที่ตั้งไว้ก็จะสำรองจ่ายให้ก่อนแต่มันก็จะยุ่งยาก ตรงที่ว่าเราสำรองจ่ายให้แล้วเราจะต้อง ทำเรื่องนะครับทำเรื่องยื่นของบอุดหนุนจาก กรมส่งเสริมนะครับให้เหตุผลว่าคนนี้เราคีย์ข้อมูลผิดพลาดนะครับแต่ผลกระทบกับผู้สูงอายุไม่มีนะครับเพราะว่าทางตามระเบียบแล้วก็คือให้อปทจ่ายให้ผู้สูงอายุไม่ให้ผู้สูงอายุได้รับผลกระทบอย่างเงี้ยครับ ก็เบิกจ่ายให้เขาไปก่อนแล้วในส่วนที่เราจ่ายไปก่อนอปทก็ต้องทำเรื่องของบประมาณอุดหนุนเพิ่มเติมในส่วนที่ทางอปทจ่ายให้ผู้สูงอายุไปก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะมีทุกปีก็ให้อ่า ขอไปกรณีตกหล่นนะครับ เพราะมันทั่วประเทศเนาะการทำงานถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมมันก็มีข้อผิดพลาดได้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าคนไม่ผิดพลาดก็น่าจะคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับเนาะ มันก็ก็ผิดพลาดกันได้ แต่ผิดพลาดมันก็แก้ไขได้นะครับ ไม่ให้ผิดพลาดดีที่สุด แต่ว่าในการคีย์ข้อมูลเข้าระบบสารสนเทศเนี่ย ถ้าเอาบัตรประจำตัวบัตรประชาชนของผู้สูงอายุ เสียบเข้ากับสมาร์ทการ์ดอย่างเงี้ยครับ ข้อผิดพลาดมันก็จะไม่มีเนาะเพราะว่าระบบมันจะดูดข้อมูล อัตโนมัติไปเลย เราก็ไม่ได้คีย์อะไรมากมาย ในส่วนนี้เราก็อาจจะใส่ ตำบลลงไปอำเภอลงไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ข้อมูลบางอย่าง แต่ข้อมูล สิบสาม หลักกับชื่อนามสกุลโอเคแน่นอนไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าฐานข้อมูลจะดูดจากบัตรประชาชนไปนะครับ มันก็ทำให้ความผิดพลาดไม่มีนะครับ มันก็ทำให้เราทำงานไม่ได้ผิดพลาดขึ้น ปุ๊บโอ้ยตรงนี้ตกหลุมนิดนึง ก็เมื่อเช้ากลับมาก็มีผู้สูงอายุเขามารอลงทะเบียนนะครับ ผมก็ได้จัดการ อย่างตอนออกมากินข้าวตอนเที่ยงอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไม่กล้าออกมานานนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างกรณี อย่างบางทีผู้ช่วยผมเขาก็ไปทานข้าวเหมือนกันต่างคนต่างไปทานข้าวอย่างเงี้ย เวลาผู้สูงอายุมาเขามาตอนเที่ยง คือเราไม่มีพักเที่ยงครับ จริง ๆ แล้ว เขามาตอนมาตอนไหนเราเราก็ต้องบริการให้เขาตอนนั้นนะครับเนาะ แล้วทีนี้ถ้าผมออกมาทานข้าวข้างนอกเนี่ย พอบ่ายปุ๊บผมจะต้องรีบกลับเข้าสำนักงานทันทีเลยนะครับ ถ้าผู้สูงอายุเขามารอก็จะเราก็มีเหตุผลว่าเราไปทานข้าวมานะช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างวันนี้ผมก็ซื้อมาทานที่ สำนักงานนะครับ ก็ได้ข้าวขาหมูตั้งใจว่าจะไปทานข้าวมันไก่ได้ข้าวขาหมูนะครับ ก็ไม่เป็นไรกิน ผมเป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้นะครับ กินข้าวกับน้ำปลาผมยังกินได้เลยนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจออกไปซื้อ ผมก็ทานข้าวกินข้าวกับน้ำปลานะครับ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ให้ดู <laughs> ให้ดูวิวสวยๆดอกไม้ครับก็ให้ดูวิวก็เล่ามีอะไรและจิปาถะเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ปกติผมจะไม่ออกไปทานข้าวข้างนอกง่ายๆนะครับ แต่พอดีวันนี้มีธุระด้วยต้องไปจ่ายเงิน หนี้สินนะครับ <laughs> จ่ายเงินหนี้สิน ผ่าน บริการ เซเว่นเนาะโฆษณาให้นิดนึง ก็ไปชำระมา ก็เลยต้องออกไปทานข้าวข้างนอก ถามว่าตอนเย็นได้ไหม คือ อืม มันก็ได้แหละครับ แต่ผมต้องการไปตอนเที่ยง แล้วก็ไปหาทานข้าวด้วยอย่างเงี้ยครับ มีวัวนะครับ มีวัวข้ามถนนข้างหน้า มีวัวข้ามถนนเราก็ระวังนะครับ เช้าๆ เนี่ย วัว ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ยังไงก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้ามีคลิปอะไรเกี่ยวกับการเกษตรผมก็คง ได้ลงให้ท่านผู้ชมที่ชอบเกี่ยวกับการเกษตร ได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ